กราบขอบคุณหลายๆที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็เข้ามาทักทายหน่อยเด้อจ้าพี่น้องจ้านี่จ้าตามสัญญาพาเบิ่ง snow แล้วจ้าพี่น้องจ้านี่มาแล้วหิมะมาแล้วหิมะมาแล้วหิมะมาแล้วนี่จ้าหิมะมาแล้วค่ะ ตามสัญญาเลยค่ะพี่น้องจ้าโอ้โหท้าทายขนาดมายืนแบบยืนตากหิมะให้พี่น้องเบิ่ง <laughs> นะจ๊ะกำลังสิออกนอกบ้านจ้าพี่น้องจ้าบาดนี้เดี๋ยวอ่ะแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูแบบว่า เป็นจังไดจ้าเย็นค่ะว่าเบิ่งนะพี่น้องจ้า <laughs> โอเคจ้าพี่น้องจ้าไปเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งตามถนนด้วยจ้าว่าสิเป็นจังไดด้วยจ้าพี่น้องจ้าคลิปนี้หน่อยสิล่าตรงนี้ด้วยจ้าแล้วก็เดี๋ยวเสียวพาบรรยากาศให้เบิ่งด้วยจ้าโอเคด้วยจ้าพี่น้องจ้าคลิปนี้หน่อยมาพาเบิ่งหิมะแค่นี้ก่อนเด้อจ้าพี่น้องจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าเบิ่งว่าสิได้พาไปเที่ยวหิมะหม่องใดวะเนาะจ้าพี่น้องจ้าโอเคเด้อจ้าเดี๋ยวขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนอยู่ดีมีแห้งอย่าเจ็บอย่าจนเด้อจ้าพี่น้องจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าบ๊ายบายค่ะเดี๋ยวรักทุกคนนะคะบายค่ะก็จะเป็นน้ำแข็งแบบนี้เนาะ เป็นปุยๆแบบนี้เป็นปุยๆแบบนี้จ้าพี่น้องจ้าเพิ่งสี snow แรกจ้าพี่น้องจ้าเฮ้ยมาพี่น้องแบบมาแบบ เป็นอันนี้เลยแต่สิว่าเห็นอย่างเลยไปเดี๋ยวสิออกนอกบ้านแล้วจะ